โอ้ผลของ พายุ เราก็ได้ผลกระทบนั่นนี่ เกษตรกรลำเมืองนี่ ต้นไม้ต้นกล้วยหักเลยนะครับ โอ้อดได้กินเลยนี่ ลูกนี้ซ้ำเป็นแฝดนะ เสียดายนะหักไปละ ตัดแต่งออก ไม่ได้เลยล่ะ สละไป เกิดใหม่ก็แล้วกัน ตัดแต่ง เสียดาย กำลังได้ลูก ต้อง งอกใหม่แตกใหม่ลูก สละ งอกใหม่ งอกขึ้นมาใหม่ก็แล้วกัน มาเขาเสียหายเยอะกว่าเรา แค่นี้ยังกิบกิบ เป็นเกษตรกรนี่ เรียกร้องค่าเสียหายได้นั่นนี่ ผลหมากรากไม้หักโค่น ต้องชดใช้ให้แก่เกษตรกรนั่น เดี๋ยวออกจาก เกษียณอายุราชการก่อน แล้วค่อยสมัครเป็นเกษตรกร เกษตรกรจะได้ มีชื่อมีเส้น เป็นเกษตรกรจะเรียกร้อง สิทธิต่างๆได้ ตามแต่อัตภาพนะ ตอนนี้ยังอยู่ในราชการอยู่ รอก่อน อีก 2-3 ปี ค่อยเจอกัน ตอนนี้ยังเป็น อยู่ในราชการ รอให้ ผ่านพ้นก่อน ค่อยสมัครเป็นเกษตรกร อ๋อเดี๋ยวกล้วยมันทดแทนนี่ สองหลุมนี่ เดี๋ยวค่อยตัดนี่ รอวันแดดอ่อนๆก่อน แดดแรงไป แปะ โอ้นี่แหละยูที่ ฝากชาไว้นี่ ให้มันได้กวาด พร้อมกับมีดอีโปะ อุปกรณ์มันยังอยู่นี่ มีดเอ็น มีดมันด้วยนี่ เนี่ย อุปกรณ์ที่มันใช้ทำมาหากินนี่ เดี๋ยวข้าไปใช้ก่อนเลยช้าเลย มึงไม่ทำให้กูอ่ะ โอ้ย ไม่ต่อน้ำให้มันสมัยก่อนนี่ เมาแต่โน่นนี่นั่นเลยไม่ต่อ เห็นก็ไปขอที่บ้านตลอด เนี่ย ต่อเข้ามาตรงจุดนี้ เดี๋ยวข้าเอาไม้ยูงไปกวาดขี้หยองขี้เหงื่อก่อนนะ เนี่ย จุดน้ำเขาก็อยู่ตรงนี้เอง เนี่ย นี่แหละ เนี่ย จุดน้ำเขานี่ เนี่ย ต่อไม่ยาก กรรมการไม่ทำไทยให้เลยอ่ะ กะว่าจะทำบุญให้มัน กรรมการได้แต่ครับครับ ไม่ทำให้มัน จนมันตายเหียแก่ ขอร้องแล้วก็ไม่ช่วยทำให้ จะได้บุญด้วยกันไง เดี๋ยวมันก็ไปแล้วช่างมัน พอข้างหน้าเป็นไปนะช้าเอ้ย เดี๋ยวข้ากวาดนี่ดีๆ ก่อน โอเคครับ เดี๋ยวกวาดเก็บให้สะอาดสะอ้าน ให้เรียบร้อย ให้ได้สวยงาม โอ้ เสียงได ท่านชาวฝรั่งดังวุ่นๆ ขอดูหน่อยครับ ขออนุญาตดูหน่อย โอ้ ดังวุ่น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  สระน้ำท่านหนึ่ง ขอดูหน่อยนะครับ ขอดูขอชมหน่อยนะครับ เป็นวิทยาทาน แบ่งกันได้ดู การพัฒนา ดังวิทยาทานเด้อท่านชาวฝรั่งเลย